ช่วงสารจินตนาการ สนับสนุนโดย บริษัทไทยโกรเอเนยีจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของสารจินตนาการกันต่อนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าแดเนียลกับมุกจะเรียนรู้กันได้แค่ไหนกันคะ
แล้วน้องพีเจมีเทคนิคอะไรดีๆ ที่ทำให้เล่นเรียงแก้วได้เร็วล่ะคะ
ก็ต้องฝึกซ้อมสม่ำเสมอครับ ต้องมีสมาธิในการเล่น แล้วมือกับตาต้องสัมพันธ์กันครับ
งั้นเดี๋ยวเราซ้อมกันต่อเลยดีไหมครับ
ครับ
กีฬาสแต็กนี้นับว่าเป็นกีฬาที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางสมอง ประสาทสัมผัส อารมณ์ และที่สำคัญยังเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความสามารถทั้งในเรื่องของความไวและความชำนาญอีกด้วยค่ะ
โอ้โหครับเวลาน้องพลีเจนครับสมกับเป็นแชมป์ประเทศไทยจริงๆใช้เวลาไปแค่ 2.61 วินาทีเท่านั้นครับ
จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยนะคะ ว่าแต่ว่าพี่แดเนียลทำเวลาได้เท่าไหร่ล่ะคะ
พี่ โอเคครับแค่นี้พอใจแล้ว 5.27 วินาทีครับแล้วของน้องมุกล่ะครับ
นี่ไงคะ ตอนแรกได้ 5.43 ตอนนี้ทำได้ 4.28 ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ค่ะ
โอ้โห ได้เวลาน้อยกว่าพี่อีกนะครับ
เพราะน้องพี่เจเลยนะคะเนี่ยที่สอนเทคนิคดีๆให้กับพี่ค่ะ
แต่พี่ทั้งสองคนพอกลับไปบ้านพี่ทั้งสองคนต้องซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะครับ จะได้เก่งอย่างผมไง
แล้ววันนี้พี่กับพี่มุกต้องขอบคุณน้องพลีเจนมากเลยนะครับที่มาช่วยสอนเทคนิคดีๆของการเรียงแก้วให้พี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
วันนี้หนูต้องขอขอบคุณพี่นิดนะคะ ที่มีโอกาสให้หนูได้ฝึกฝนฝีมือกับน้องพีเจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อนๆครับแล้ววันนี้ช่วงสารจินตนาการก็หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราไปฝึกฝีมือกันต่อดีกว่าเนาะ
ฟิตจริงๆ